ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ 88 ปางไฮหน้าฝนมันดีต่อใจ คลิปนี้นะคะ จะเป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่หน้าฝนเนาะปุ่นจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนที่จะเข้าหน้าฝนกับหลังเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยบรรยากาศมันแบบ feel ดีมากๆขนาดไหน ในหลาย ๆ คลิปนะคะปุ่นก็จะบอกว่าสีทองเนี่ยติดมากคอเคลียร์ไม่ห่างเลยแต่ปกติถ่ายไม่เคยทันทุกคนมีอันเนี้ยแหละที่ถ่ายทันเห็นไหมน้องคือแบบว่าติดมากไปไหนก็ตามต้อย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 อย่างเงี้ยไม่ให้หลงรักยังไงไหวคะน่ารักขนาดเนี้ยเจ้าสีทองเนี่ยเป็นแมวที่รู้งานมากๆนะคะ ยิ่งเวลามีลูกค้ามาเนี่ยไปทำตัวเป็น PR ให้เขาถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยมีหลักฐานให้ดูด้วยนะ ต้องขออนุญาตคุณลูกค้าด้วยนะคะ คือไปแอบถ่ายมาเดี๋ยวดูมันสิ ดูความรู้งานคือนั่งให้เขาถ่ายรูปแบบอู้ฟินๆเลยนะ เหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ ก็เวลาลูกค้าเช็คเอาท์ออกไปเนี่ยก็มาเก็บห้องทำความสะอาดห้อง หลังจากที่เคลียร์ห้องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมารดน้ำต้นไม้เนาะจะให้ดูว่าตอนที่ก่อนจะเข้าหน้าฝนเนี่ยต้นไม้เนี่ยต้องการน้ำทุกๆวันเลยนะคะ ต้องมารดน้ำตลอดเวลาทุกวันจริงๆนะ เพราะว่าอากาศมันแห้งมากแต่ดูนี่ดิทุกคนเข้าสู่หน้าฝนแล้วความเขียวขจีนี่คือแบบดีงามสุดๆ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดของวันนี้นะคะ ทุกคนดูสิ น้ำใสไหลเย็นมองไปทางไหนก็เขียวไปหมด คือ อันนี้คือความดีต่อใจดีงามของในช่วงหน้าฝนจริง ๆนะคะ ว่าบรรยากาศมันดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้มากๆเลย พวกดอกไม้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ค่อยออกดอกออกผลเท่าไหร่ใบไม้ก็ร่วงเยอะแต่ดูนี่สิดอกไม้บานสะพรั่งเลยนะ ดอกไม้ที่นี่ตอนนี้ก็แข่งกันออกดอกแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ได้น้ำดีฝนดีก็อย่างนี้แหละเนาะที่ปางไฮเนี่ยมีน้ำให้เล่นตลอดปีนะคะ ไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนก็มีน้ำให้ทุกคนได้เล่นแน่นอนนะ แต่เดี๋ยวมาดูตอนหน้าฝนทุกคน คนละเรื่องกันเลยเนี่ยดูสิน้ำในลำธารคือแบบเต็มสดชื่นมากๆ แล้วบวกกับความเขียวของต้นไม้คือมันดีจริง ๆ ค่ะ แอบมาอวดต้นหม่อนของที่รีสอร์ทนะคะ ดูสิดกมาก ดกสุดๆเลยนะ อันนี้คือสวรรค์เลยเพราะปุ่นชอบกินมากส่วนตัวว่าไอ้เจ้าลูกหม่อนที่มันแบบสุกแล้วสีคล้ำๆหน่อยอ่ะมันจะหวานอร่อยมาก ปุ่นว่ากินแล้วฟินไม่แพ้สตรอเบอรี่เลยนะ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นภาพตอนช่วงหน้าร้อนก่อนที่จะเข้าหน้าฝนเนอะบอกเลยว่าน้องเนี่ยออกดกมากๆ มีให้กินแบบเก็บไม่ทันเลยอ่ะทุกคน ยิ่งเด็ดเอาไปจิ้มกับพริกเกลือนี่คือแซ่บมาก แล้วยิ่งเป็นต้นที่เราปลูกเองแบบนี้นะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดสารใดๆเลยเนี่ยเก็บแล้วเด็ดจากต้นกินสดๆนี่คืออร่อยสุดๆอ่ะทุกคน เม็ดดำๆเนี่ยคือหวานฉ่ำชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลย
เม็ดดำๆยิ่งดำยิ่งอร่อยหวานเจี๊ยบ อร่อยมาก อร่อยกว่าสตรอเบอรี่
พอตกเย็นมานะคะ วันนี้เจทำยำปลากระป๋องกินกับไข่ดาวบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ชอบมาก ปุ่นนะเป็นคนชอบกินยำปลากระป๋องใส่ผักชีเยอะๆไม่รู้มีใครกินสูตรเดียวกันแบบนี้ไหมนะคะ ปุ่นว่าใส่ผักชีเยอะๆแล้วมันแบบชื่นใจอ่ะอร่อยมากๆเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบกินผักชีนะคะยำปลากระป๋องเนี่ยต้องกินแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆนะแล้วมันชื่นใจอ่ะทุกคนตัดกับผักชีสดๆเนี่ยโอ้โหอร่อยสุดๆเลยนะคะ แล้วยิ่งถ้าเอาไข่ดาวมากินคู่กันนะปุ่นว่ามันโคตรเข้ากันเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งมื้อที่แบบเรียบง่ายประหยัดแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ มาเที่ยวปางไฮกันดีกว่าค่ะ ปุ่นมีโปรเหมาปิดรีสอร์ทมาฝากทุกคนนะ ได้บ้านพัก4หลังพักได้สูงสุด 8 ท่านนะ ราคาตามนี้เลยนะคะ คุ้มมากได้พักแบบ private group ส่วนตัวกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแต่ที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมใดๆเลยนะคะ สามารถมาเที่ยวได้ตามปกติเลยนะ แล้วก็น้ำในลำธารใสน่าเล่นมากๆค่ะ ปางไฮเนี่ยต้องมาสักครั้งแล้วจะหลงรักค่ะ